สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยนะครับผมช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้หนูใบเตยก็ กำลังจะกลับบ้านนะครับผมพอควานจะให้น้องออกกำลังกายนะครับผมเดินเองเลยหนูใบเตยของเรานะครับผม ไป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 เร็ว เร็วเจ้าอ้วนเร็ววิ่งหน่อยเร็ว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  โอ้จำใหญ่เลย ไปเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย โอ้จะให้น้องออกกำลังกายนะครับผม โอ้จำใหญ่เลยเอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย เร็วออกกำลังกายหน่อยเต้ยเร็ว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 เออ จำใหญ่เลยนะครับผม ดูสเต็ปเท้านะครับผม <laughs> โอ้เร็วมากนะครับวิ่งเร็วมากนะครับผม เอาเร็ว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  ดูสเต็ปเท้านะครับหนูใบเตยของเรานะครับผม ไปเฮ้ย เอาไปเร็วเลยหนูเตย เดินเองเลยนะครับผมวันนี้นะครับผม วิ่งออกกำลังกายนะครับหนูใบเตยของเรานะครับผม วันนี้ไม่มีควานนะครับ ไม่รู้ควานไปได้ไม่มีควานนะครับหนูใบเตยของเรานะครับผม เดินเองเลยนะครับผม โอ้มีแวะด้วยหนูใบเตยของเรานะครับผมเอาแวะก่อนแป๊บนึงพักเหนื่อยก่อนนะครับผม เดินเร็วนะครับผมจำเอานะครับผมเจ้าหนูใบเตยของเรานะครับผม <laughs> เดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บนึงกินหญ้าก่อนนะครับเติมพลังก่อน โอ้สวนใครเนาะนี่เนาะหญ้าสวยจังเลยนะครับผมหญ้าเขียวขจีเลยทีเดียวนะครับผม กินไปน่าจะอร่อยโอ้ยคือสีหวานเนาะคือสีแสบคือสีนัวครับผม ใส่ปลาร้าไปนิดโอ้บอแมนตัวสร้างตัวนี้โอ้ใส่ปลาร้าไม่ได้นะครับผม <laughs> แซบนัวแซบนัวนะครับผมหญ้าเขียวๆอ่อนๆนะครับผม ไปต่อแล้วเจ้าหนูใบเตยนะครับผมก็ไม่มีควานนะครับผม เพราะควานก็ ต้องอยู่ท้ายนะครับผมเนื่องจากเราไม่มีควานนะครับผม ก็ให้น้องเดินนำหน้านะครับผม ใบเตยไปไม่ได้ลูกถอยถอย ถอยไปลึกไม่ได้ลูกถอยมาถอยมา ต้นทัวเขาเลยนั่นถอยมาเร็ว ไปไม่ได้ถอยมา มานี่มา ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว ไปไม่ได้เด้เสียเงินให้เขาไปกินต้นทั่วเขานะ <laughs> ถอยถอย เอ้ยอย่าบอกยากนะอีหลาคำแพงอีแตงอ่อน อุ้ยบอกยากๆนะครับผมพี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม บอกไม่ให้เข้าไปสวนเขาก็เข้านะครับผมอะไรนี่ช้างนี่ฮะเตย ถอยมา ถอยมาเร็ว เอ๊ บอกไม่ให้เข้าไปก็จะเข้านี่ เด้งหนูโตให้หนูเฮ้ย ถอยถอยเบน เข้าไปไม่ได้สวนเขาเฮ้ย ไป ออกกำลังกายนะครับผมเจ้าหนูใบเตยของเรา เดินเองเลยนะครับเจ้าหนูใบเตยนะครับผมจะจำบ้านตัวเองได้หรือเปล่าเนาะเจ้าใบเตยเนาะ ไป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 เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ยตกโซ่ตกโซ่ตกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาถอย โอ้ยตกหมดแล้ว โอ้ โซ่ตกหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขึ้นให้ลูก เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใบเตยเดี๋ยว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  อ้าวไป ควานก็ขี่รถเครื่องนะครับผม ใบเตยไปทางนี้ บูดวิโต้ตามไปถอย มานี่ไม่ใช่มาทางนี้ โอ้เดินตามมาไปแล้วถอย ถอยมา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  มา มาทางนี้มาทางนี้โอ้ยเดินตามพี่บูนไปจะไปกุดมุ่นบ่มาเร็ว มาเร็ว มา มานี่ไปบ้านเร็วโอ้ยจะเดินตามเขาแล้วเดิน จะไปกุดมนแล้วหนูใบเตยนี่มาเร็วมามามา มาเร็ว เฮ้ยมา ไปไปไปบ้านเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มา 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 ไปวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว วิ่งมาเร็ว วิ่ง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 กลับบ้านเร็ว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  เห็นไหมโบโบวิ่งนะ โบโบวิ่งแล้วเนี่ยเฮ้ย ไปเร็ว <laughs> โบโบวิ่งแล้วเห็นไหมเนี่ย ไปเฮ้ย ไปแล้วเข้าบ้านเร็ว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  เก่งมากเลยนะครับเดินเองเลยนะครับเจ้าหนูใบเตยของเรานะครับผม ไปเฮ้ย เก็บโอ้มีเก็บแวะด้วยนะครับผม โอ้ฉลาดแท้ใบเตย เมื่อเท่านั้นนะครับผม สุดยอดเลยนะครับหนูใบเตยของเรานะครับผมถึงบ้านเองเลยนะครับผม โอ้ควานหญิงของเราเตรียมหญ้าไว้ให้กับหนูใบเตยนะครับผม หมดเกลี้ยงเลยนะครับผมหนึ่งรถเข็น โอ้หญ้าตัดหญ้ามาจากไหนเนาะ เตรียมไว้ให้หนูใบเตยของเรานะครับผม โอ้กินใหญ่เลยหนูใบเตยอร่อยใหญ่เลยนะครับผม กลับมาก็ได้มากินหญ้านะครับผมเขียวขจีนะครับผม ไว้ให้น้องได้กินได้ทานนะครับผม แซ่บบ่อีละ แซ่บบ่ อีละแซ่บบ่ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายนะครับผม แซ่บบ่ <laughs> หนูใบเตยนะครับผมแซ่บหลาย ได้กินหญ้านะครับผมเขียวขจีนะครับผมก็ หลังจากที่กลับมาจากอาบน้ำเล่นน้ำนะครับผมหนูใบเตยของเรานะครับผม เอาทักทายหน่อยสวัสดีจ้าหน่อยเร็วหนูเตยเฉียงด้วยแล้ว จ้าหน่อยเฉียงด้วย เฉียงด้วยหวานหวานแล้ว เฉียงหวานหวานไม่เอาเฉียง หวานหวานเฉียง น่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวนะครับผม หนูใบเตยของเรานะครับผม พ่อควานก็ฝากนะครับผมพี่ๆแม่ๆ FC นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับหนูใบเตยของเราด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามน้อยเหลือเกินนะครับผม300 กว่าคนนะครับผม ในทางช่อง YouTube นะครับผม ยังไปไม่ถึงไหนเลยหนูใบเตยนะครับผม <coughs> วันนี้ก็เดินกลับบ้านเองเลยนะครับ หนูใบเตยของเรานะครับ ผมเก่งมากเลยนะครับผม น่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวนะครับผม ก็เตรียมหญ้าไว้ให้กับน้องนะครับผม ได้กินได้ทานนะครับผม ออกกำลังกายสักหน่อยนะครับผม ก็ตัวอ้วนจังเลยนะครับ หนูใบเตยนะครับผม วิ่งกระจายเลยนะครับผม โซ่หล่นเลย <laughs> โซ่ก็ยาวนะครับผม ผูกให้น้องเล่นอยู่ในป่านะครับผม เดินชมวิวในป่านะครับผม เล่นน้ำเล่นขี้โคลนนะครับผม เออ ใบเตยไม่เอา ไม่เอา ถอย ไปดึงมะม่วงเขาแล้ว สูงบน สูง สูงบน ยก สูง บน สูง สูงบน เสียงด้วย จ้าก่อน เสียง จ้า โอ้ย เสียงหวานเสียงใสเลยทีเดียวนะครับ หนูใบเตยของเรานะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผม อีกรอบนะครับผม ติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe นะครับผม ให้กับหนูใบเตยของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ